อันนี้คือเห็ดรวมที่ทรายจะผัดใส่จ้ะ ไม่มีเห็ดหูหนูนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเห็ดตามไอ้ห้างจ้ะ เห็ดรวม เหมือนกับเห็ดนางรมนางฟ้าเราแล้วก็มีหลายเห็ดรวมกันจ้ะ แล้วก็ออรินจิประมาณนี้จะผัดใส่กันจ้ะ
Right, what are we cooking today then?
Chicken stir fry with ginger, darling.
And this is ginger.
Yeah.
What an ugly plant.
<laughs>
What is it? Is it a herb, do you think, ginger? Or a root?
Yes, in herb. Herb.
It's a root, isn't it? It's underground, isn't it?
Yeah.
And it can't smell anything.
Michael, I tell you. Yeah, I tell you some
Oh yeah?
ugly, but they are nice. Like a
There you are, two ugly things together.
<laughs> Michael, like a lady.
What an ugly lady.
Like uh, if they not look beautiful, but they are inside very nice. I mean heart.
Oh.
Yeah, and very good lady sometimes. Sometimes ugly but nice.
You, you've ex experience, have you?
<laughs>
A bit like you.
ใส่น้ำมันจ้ะ ฉันจะทำให้ดูเพราะว่าจะได้รู้ว่าพ่อไม้เขากินยังไงนะจ๊ะ อันนี้คือเรากินแบบนี้เนาะ ไก่ผัดขิง วันนี้เมนูสุขภาพไก่ผัดขิง ใส่จะเอาไก่ใส่ก่อนค่ะ ผัดให้มันสุกสักครึ่งทาง Chicken breast ประมาณจ้ะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งทาง แต่จะใส่อันนั้นลงไปจ้ะ กระเทียม ไม่ได้ลืมนะจ๊ะ จะใส่ทีหลังเพราะว่ามันถึงไม่อันนั้น มันถึงไม่ ถึงไม่ไหม้ ผัดกระเทียมกับไก่ให้หอมก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ไอ้อย่างก็เห็ดหูหนู โอ้เห็ดไม่ใช่เห็ดหูหนูจ้ะ <laughs> ปกติก็ใส่เห็ดหูหนูเนาะ แต่นี่ใส่เห็ดที่ใส่ไอ้ถ่ายให้ดูเนาะ จะใส่ลวกก่อน หอมค่ะ โอเนียน ขิง จินเจอร์ แล้วก็พริกเอาแบบไม่เผ็ดเนาะจ้ะ เพิ่มสีสันเฉยๆ อันนี้คือบ้านทรายกินนะพี่น้อง ใส่จะปรุงด้วยซอสหอยจ้ะ ใส่ไม่ปรุงเยอะเนาะ บางคนเขาก็ใส่ไอ้นั่นไป ใส่เต้าเจี้ยว ใส่ไม่ใส่ อันนี้คือไอ้ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลนิดหน่อยจ้ะอันนี้เริ่มสุกหน่อยแล้วจ้ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป ขั้นสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้าย ต้นหอม ผัดให้ต้นหอมยุบจ้ะ นี่ละพ่อไม้ก็จะกินง่ายๆแบบนี้จ้ะไม่ได้ใส่อะไรเยอะ บางคนเขาก็ใส่พริกไทยด้วยเนาะค่ะ พริกไทยแล้วก็เต้าเจี้ยว ใครไม่ชอบใส่ใส่ใส่แค่นี้จ้ะ สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า
สวัสดีค่ะฝากอิงแลนด์ค่ะสวัสดีสุภูษาคน
Oi!
<laughs> สวัสดีค่ะ
Oi,
สวัสดี จากฝั่งอิงแลนด์นะคะ
oi, oi.
ได้หวังว่าทุกคนจะสบายดีค่ะ
Yummy and rich.
How do folk?
วันนี้
Horrible.
เราจะกิน
Do you want some, Billy?
Oh no.
เราจะกินไก่ผัดขิงกันค่ะ Healthy food today ไหมคุณ Healthy
That doesn't look healthy. Look at that.
<laughs> อันนี้ healthy เหมือนกัน chili paste อันนี้เจลของทรายหรอกจ้ะมันเหลือตั้งเมื่อวานนี้ทรายก็เลยจะมากินเนาะอันนี้มัน
That is not healthy.
ไม่เผ็ด อันนี้ก็ starter ของเราก็จะเป็น spring roll ปอเปียะกับ ทอดข้าวเกรียบเนาะจ้ะเนาะหากินเลยจ้าน้องเมลีเดี๋ยวแม่ตักอัน
Crackers.
นั้นให้
Well, you can eat your favourite crackers.
Your crackers.
ไก่ผัดขิงก็ตามที่ทรายทำให้ดูนั่นแหละจ้า
Don't some of this, Billy?
No, thanks.
No, thank you.
I just need chicken. Don't need it.
กิน starter ไปก่อนเมลีอร่อย
What chicken? Is that chicken in there? Doesn't look like chicken.
เนี่ย chicken มาไม่เคย chicken breast เดี๋ยวแม่ตักให้เมลี
Right.
That doesn't look like ch- pe- chili. That looks like pepper.
chili แบบไม่เผ็ดลูก chili ไม่เผ็ด
Thank you. Dad, this is chicken.
Chicken breast เนื้ออกมันนะจ๊ะ
Yeah.
เนื้ออกไก่
Mm-hmm. Mm.
อร่อยไหมคะน้องเมลี่
Mm.
มันได้กลิ่นขิงน้องเมลี่ยังไม่เคยกินอ๋อไม่อร่อยเลยลูกอ๋อแม่ก็แม่ก็เสียใจสิ
Mm. But this one alive.
เหรอแต่ว่าหนูก็ต้องกินเข้าใจไหมลูกต้องฝึกกิน มันอันนั้นมัน healthy เข้าใจไหมลูก เออเผ็ดอยู่แต่ไม่ได้เผ็ดอันนั้นมันเผ็ดขิง ginger
Big, big.
นี่เห็น ginger ไหมที่เราไปซื้อน่ะ เห็นไหมคะ มัน have mushroom in there ไหมคะ mushroom a bit hot yeah but good
I've nearly finished my milk.
hot from ginger darling
Ginger hot.
yeah
Didn't know that.
<laughs> You didn't know that
No.
Finish milk.
Good darling
Now time to eat rice.
เพราะไม่ไม่รู้ว่า ginger hot ก็สัน ginger ก็คือขิงนะจ๊ะ มันก็เผ็ดนะจ๊ะ เนาะคุณนาย
Do you want a spring roll, Billy?
Yes, no thanks.
Yes, no thanks.
<laughs>
You, you winding me up?
กินดีๆจ้ะลูกขา
Mm.
เผ็ด <laughs> อร่อยจ้ะสำหรับทราย เพราะไม้ก็อร่อยแต่ว่า ถ้ามีเผ็ดเพิ่นก็บอกว่าเผ็ดเนาะเพราะว่าไม้เขาเป็นคนที่กิน ระดับศูนย์เลยล่ะของอันเผ็ดนะเขาเริ่มจากศูนย์เขาไม่เคยกินเผ็ดเลย เพิ่งมากินตอนนี้แหละตอนที่ทรายทำให้ขิงขิงก็มีความเผ็ดเนาะค่ะเผ็ดขิงด้วยนี่ แต่ว่าก็กินได้ไหมเธออร่อยไหมเธอ
Mm, all right.
But a bit hot.
A little bit.
อืม a little bit. อืมเห็ดนี้ก็เคี้ยวกรุบกรุบดีเหมือนกันจ้ะ อร่อยเหมือนกัน ไม่ใช่แต่เห็ดหูหนูเนาะ ที่อังกฤษไม่มีเห็ดหูหนูใส่ของทรายไม่หาไม่หาไม่มีเนาะจ้ะก็ใส่เห็ดพวกที่ใส่ถ่ายให้ดูนั่นแหละเคี้ยวกรุบกรุบเหมือนกัน เก่งมากเลยน้องเลยกิน กินไก่ด้วยเด้อลูกเด้อไม่เอาแจ่วก่อนแจ่วแม่นี่เผ็ดแน่นอนเลยเราทำแจ่วน้ำพริกกินกับไอ้นั่นจ้ะกินกับข้าวเหนียว มันเหลือเมื่อวานนี้จ้า
Is my mum out?
โอ้เดี๋ยวแม่เอาให้ลูก อืมมาเดี๋ยวแม่เปิดให้
Show teeth.
อืมอย่าไปโชว์ลูก <laughs> ฟันหนูนะมันห่าง ฟันฟันกระต่ายด้วยฟันเมลีเมลีค่ะอย่าไปเล่นเอาไปเก็บก่อนลูกอะ
Is that rabbit teeth?
Some milk on the table there.
เนี่ย
I can carry it like this big fat bumper bag. Oh. Dumbo, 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 dum.
มากินดีๆค่ะ พริกนี้ไม่เผ็ดด้วยพี่น้อง not not ไอ้เอ้ย not hot ไหมกัน this chili just what สอนหน่อย just red chili not hot อ่ะ
We got some more milk from somewhere. Has she? Do you get some more?
Yes, he gets some more.
How did you reach it?
With no stool.
Oh, you just brought it in, didn't you? Oh, no.
This family don't like tomatoes.
You speak,
Grandma does.
you speak for yourself.
แล้วดีชอบ
I like it too.
I didn't. I didn't know that. Me and Mummy don't like tomatoes.
อืมแม่ไม่ชอบ
You don't like anything.
I like tablet.
You can't eat a tablet.
<laughs> you, you can't eat an electric wire out of it.
Mm.
My lips! My lips is absolutely burning.
เมลีเก่งมากเลยเมลีกินเผ็ดได้ ตอนนั้นเมลีลองเอออย่างก็คือเมลี noodle เนาะเผ็ดเกาหลีไหมจ๊ะ
Yeah, and I have to go get a drink.
เมลี วิ่งไปใส่น้ำแต่ว่าน้องกินได้เฉยนั่นกินแล้วลูกแล้ว
Even I can eat that thing that we ate last Saturday, that
จ้ะ
pork, it was spicy.
อื
And I just had my water bottle and I said, <laughs>
ม อันนั้นตอนเมลีกะเพราหมู
Kapow,
อืม
kapow, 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 cool. I need a tissue, please.
พ่อไม้ต้องมีน้ำ Help you cool down.
Mm.
Hello.
Mm.
เมลี่กินไก่ที่แม่ตักให้ให้หมดนะลูกนะ นานๆได้กินทีอร่อยจ้ะ หอม หอมขิง
Hong Kong. Hong Kong.
หอม อืมเดี๋ยวไม่ก็ชินเดี๋ยวไม่ก็ชินเริ่มจากศูนย์นั่นแหละเนาะความเผ็ด หมดน้ำไปสองแก้วแล้ว <laughs> ขนาดเผ็ดขิงเฉยๆได้นี่พี่น้อง ถ้าได้กินเจียวที่ทรายกินนี่บ่อือหือไม่วิ่งหาน้ำไม่ทันจ้ะ
Tan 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 tai. Tan tai. Ting tong time. What does it taste like, Ugly Dad?
Does it taste like Coke? Coke?
สองคนนี่
Pop?
I want to get a yogurt to cool my mouth down.
หมดแล้วเรียบร้อยไหมคุณ
<laughs>
เรียนหาโยเกิ ร์ต
Why, why do you spoil it with chili?
อย่าเล่นลูกอย่าเล่น เอาวางไว้เอาน้ำจิ้มใกล้หมดแล้วมันจะกินไก่เก่งลูกเก่ง
Why are you eating ginger?
เนาะ
Mm.
มันมีน้ำมัน น้ำผัด เรียกลูก
Yeah, well, it was very nice. Must admit, it was very nice, but just, I know you like it hot, and I don't like it hot, so I like,
You like it a bit hot.
I like it a bit hot. No, I don't even like it a bit hot, really. It spoils it.
This one I not corn hot, darling.
It does for me.
<laughs> Because I from ginger, not
And I feel all around my tongue, my mouth.
not from not from chili ไหมคะ From ginger. อืมเก่งมากเลย น้องเมลีปรบมือให้เมลีค่ะ
Uh, we are the champions. Who has a pink jumper? Mummy.
อืม
Who has a black and white jumper?
ไปหากินผักมันจะชอบกินผักกินเห็ด
Maylee. Maylee <laughs> was.
Yeah. Si always says she's not a very good cook,
But she is.
which I tend to agree. <laughs> But she really is.
อืม thank you, darling.
Isn't she, Millie?
<laughs>
What do you think?
Best cook. I think best cook.
Oh, thank you.
Best cook in this house, or best cook in England or the world?
Best cook in the world.
Oh จับมือเนี่ย
Even Grandma best cook.
Well, I ain't hard.
โอ้ <laughs> กันมา good cook
Eat this. Eat that.
จ้ะ
Michael.
Right. อู้
Yola.
Very long video ไหมเนี่ย
Boo boo Mima.
I'm gonna go now today.
Mima.
Bye for now จ้ะ Thank you for watching. Like and share.
Boom.
<laughs> Bye bye.
Thank you, bye.
Bye bye.